คนดูตามเนื้อหาแล้วก็ทางจิตวิทยาเนี่ยอันนี้แหละคารียกว่าดินขมคูคมคูพยานให้หวาดกลัวเขาให้การหมดแล้วมึงจะมาด่าหาวิมานอะไรถ้ามึงแน่จริงทำไมมึงไม่ด่าตอนเขาขึ้นศาลอันนี้เขาพูดให้การในชั้นศาลแล้วมึงจะมาด่าหาพระแสงอะไรล่ะมึงก็คิดสิว่า ใครก็จะไปโกหกในชั้นศาลให้เกียรติมนุษย์ด้วยกันนิดนึงนะฮะอันนี้คือข้อข้อที่เราพิจารณาว่ามันผิดธรรมชาติของมนุษย์มันผิดวัฒนธรรมของการต่อสู้ในชั้นศาลอย่างยิ่งยวดก็คือฝ่ายโจทย์มาข่มขู่ฝ่ายจำเลยครับมีคดีนี้กคดีเดียวครับ โคตรเลยไม่มีใครเข้ามา,าฝ่ายโจทย์มาข่มขู่ฝ่ายจำเลยเพราะฝ่ายโจทย์เข้ามาขึ้นเพื่อบ,บอกว่าคนนี้เขาไม่ผิดมันไม่มีผลเลยมันมีผลแต่ถ้าฝ่ายจำเลยเนี่ยมันจะทำให้จำเลยเนี่ยติดคุก ดังนั้นจำเลยก็ต้องกลัวว่าตัวเองจะมีความผิดก็เลยไปข่มขู่เพื่อให้ไม่ต้องมามาไม่ได้หรือบวาดกลัวไม่กล้าพูดกับคำในชั้นศาลแต่พยานฝ่ายจำเลยมาไม่ได้เกี่ยวข้องว่าจะทำให้จำเลยเนี่ยปิดคุกแต่จะช่วยจำเลยมันต่างกันตรงนี้คุณจะมาขม่มขู พยานฝ่ายจำเลยหาพผ้พพพพาแสงอะไร <c oughs> จะครับผ้าแสงอะไรถูกต้องไหมดังนั้นคนที่จะได้รับโทษเนี่ยเขาจะต้องไปข่มขู่คนที่จะมาพูดให้เขาได้รับโทษหลักการว่าทำการต่อสู้ในชั้นศาลมันเป็นอย่างนี้ไม่มีหมาตัวไหนเข้ามาข่มขู่พยานฝ่ายจำเลยไม่มีหมาตัวไหน เขามาข่มขู่พยานฝ่ายจำเลยมึงมีที่นี่ที่เดียวทำอะไรก็เลอะเทอะไปหมดเลยเพิ่งออกมาจากศาลครับไอคนอยู่ต่างประเทศม่งเอาไปแขวนด่าละ่ะม่งโคตรมึงนั่งทางในมาถึงศาลเลยหรอมึงอยู่ต่างประเทศมึงนั่งทางในมาถึงศาลเลยหรอกูอยากรู้อะแน่นอนเนี่ย ไม่มีใครยังยอมรับหรากว่ามีคนส่งส่งเรื่องไปให้เขาเอาไปด่าไปด่าไปว่าพยานฝ่ายจำเลยซะไปข่มขู่เขาไปบุลลี่ลูกเขาไปนั่นไปนี่โอ้ยพ่อมหาจำเลยอีแม่มหาจำเลยไอคนดีแค่นี้ยังแยกแยะดีชั่วไม่ออกดันทะลึ่งจะมาแสดงว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วจะให้ลุงพลเป็นคนเลว ยืมเอยนะทุยนี่นะครับที่ผมดึงมาให้เห็นเนี่ยผมจึงบอกว่า,วาท่านสบายใจเถอะคนที่นอนไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายคล้ายจะเป็นลมหน้ามืดตาหมมัวมันคือฝ่ายตรงข้ามลงพลได้ข่าวว่าเห็น เจ้าปู่พูดถึงคนที่นะที่กระหม่อมกระหม่อมกระหม่อมร่งเตียนเนี่ยคนที่กระหม่อมร่องเตียนเนี่ยเจ้าปู่พูดเมื่อกี้อันนี้เข้าเข้า่ายอ้างอ้างว่าได้ข่าวมาได้ข่าวมาจากในชั้นศาลเนี่ย แล้วก็มาอ้างว่ามีหลักฐานเชื่อได้เลยว่าลุงพลจะโดนไม่ใช่น้อยจะถูกประหารจะมีความผิดอันนี้ก็นั่งอันนี้ไม่ได้นั่งเทียนธรรมดาครับนั่งเทียนพรรษาครับโอ้โหแสบโตดเลยนั่งเทียนพรรษาก็ขนาดคนอยู่ที่ต่างประเทศยังรู้เลยแต่ขาโทษครับ ตั้งแต่เบิกพยานฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยมาผมไม่เคยเห็นพยานฝ่ายอผมไม่เคยเห็นอายการมาถแถลงผมไม่เคยเห็นอายการผู้เป็นทนายฝ่ายโจทเนี่ยเขาจะมานั่งถแถลงครับแล้วคุณไปเอาความรู้ไปฟังมาจากไหนล่ะมีใครเคยเห็นอายการออกมาถแถลงไหมครับโอ้สวัสดีครับผมยนะูทูบเบอร์ YouTuber. ฝ่ายคุณแม่ทั้งหมดนะครับตอนนี้เออก็ผมก็จะมีเรื่องที่จะแถลงดังต่อไปนี้ครับขอบคุณสําหรับดอกไม้นะครับผมโอ้ดอกไม้สวยเออเราขอบคุณไปอันยิ่งครับผมนะจากฝ่ายคุณแม่นะครับเรามีเรื่องที่จะแถลงดังต่อไปนี้คุณเคยเห็นไหมผมไม่เคยเห็นเลยแล้วคุณอ้างว่าคุณได้นะข่าวมาจากไหนลนะ่ะ ถ้าไม่รั่วถ้าคุณจะบอกว่าได้ข่าวมาจากทนายฝั่งลุงพลถแถลงผมไม่เคยเห็นทนายฝั่งลุงพลเขาถแถลงรายละเอียดอย่างที่คุณว่าว่าเห็นข้อมูลอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเรียกว่าลุงพลจะรอดพวกเราบอกว่าลุงพลไม่ผิดเนี่ยพวกเราไม่เคยอาศัยข้อมูลทางภายในใดๆเลยเราไปเอาเรื่องตั้งแต่การพูดในโซเชียล ของผู้เกี่ยวข้องทั้งนั้นเอามาเอามาย้ำใหม่เอามาย้ำใหม่ผมไม่เคยเอาหลักฐานจากการถแถลงมาพูดเลยเพราะว่าฝั่งลุงพลถแถลงไม่เคยถแถลงรายละเอียดเลยเพราะให้เกียรตินะครับมีมารยาทพอที่จะไปนำเรื่องรายละเอียดในชั้นศาลมาพูดดังนั้นคุณจะอ้างว่าได้ ได้ข่าวมาจากฟังลุงพลเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นเรื่องนี้รับรองได้ว่านะครับยังไงเสียบมันก็เหมือนเฉลยทุกวันอยู่แล้วครับมันเฉลยทุกวันอยู่แล้วนะครับในทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยมีที่เดียวประเทศไทยครับข่มขู่ ขมขู่ฝ่ายจำเลยพยานฝ่ายจำเลยเขาไม่ได้มาขึ้นโลงขึ้นศาลเพื่อจะมาบอกว่าใครเป็นคนผิดเขาไม่ได้มาบอกว่าใครเป็นคนผิดนะครับคุณไม่ต้องมาดีใจหรือเสียใจหรืออะไรจังทิ้นนะครับอ่า สวัสดีครับคุณรัศมีครับคุณสุคนธาเนาะนะครับคุณชนรดานะครับผมนะครับคุณแคปหมูลำลำนะ่าคุณแม่จินาสวัสดีครับถึงแม่ยังอยู่นะครับผมคุณคนเมืองยศนะครับคุณน้ำมนัสนะครับผมนะครับคุณเรืองชัยนะฮะคุณทองสุกนะครับอคุณคุณนุ่นแคลกตันนะครับคุณป๊อป คุณสมรอนคุณวานิศนะครับผมนะฮะแอดโอแอดแสงนะครับแอดปุ้ยนะครับแอดปัทรมนนะครับคุณอัชรานะครับผมคุณมณีรัตน์นะครับคุณชคุณชเรนะครับคุณไนซี่นะครับผมคุณกาญจนานะครับคุณฉรามบุกคุณฉรามน้อยทรงนะครับผมนะครับคุณชโนดีครับอาจารย์นะฮะสวัสดีครับนะฮะ คุณภาษาเยอรมันปะเนี่ยนะครับมีคดีนี้คดีเดียวฝ่ายโจทกลัวความจริงเออสุดยอดอาจารย์เขาให้มันติดคุกค่าขอบคุณมากครับคุณจิรพานะมันตลกสุดฮาครับมันตลกสุดฮาแนละ้วเป็นที่เดียวในโลกครับฝ่ายโจทกันแกล้งฝ่ายจำเลย ายโจทกันแกล้ง่าจำเลยฝ่ายจำเลยกับหวาดกลัวฝ่ายโจทฝ่ายจำเลยต้องเรียกว่าต้องตั้งใจต้องหลบเลี่ยงนะครับฝ่ายต้องตั้งใจต้องหลบเลี่ยงเราพยายามรลกว่ะายจำเลยเนี่ยต้องเก็บเนื้อเก็บตัวฝ่ายจำเลยต้องระมัดระวังตัวเองฝ่ายจำเลยจะต้องเรียกว่าดูแลตัวเองให้ดีนะฝ่ายจำเลยเนี่ย เพราะว่าฝ่ายอื่นฝ่ายอื่นจะมาข่มขู่ฝ่ายอื่นจะด่าฝ่ายจำเลยมีที่เดียวครับฝ่ายจำเลยถูกด่าถูกด่าจนถูกด่ามาสามปีครับฝ่ายจำเลยครับคุณมีที่ไหนครับทุกคดีฝ่ายจำเลยนี่แหละครับเป็นคนที่ควบคุมวงควบคุมการได้เปรียบคือฝ่ายจำเลย นะฮะเอโทษทีโทษทีททอ่ะถ้าการจะขู่เนี่ยฝ่ายจำเลยจะจะเป็นคนทําเพราะว่าโดยมาก 99, เก้าสิบเก้าอ่ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต่ะโดยมากฝ่ายโจทย์จะชนะตอนนั้นอ่ะตอนตอนที่เราจัดตอนที่เราจัดอา่าเป็นหมี่บรรดานเนี่ยมันมีคนมามา เอาสถิติอะไรไม่รู้มามาแสดงผมจำได้ว่าโดยมากถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยฝ่ายฝ่ายจำเลยเนี่ยแล้วก็จะกลายมาเป็นฝ่ายถูกนี่น้อยมากฝ่ายจำเลยจะกลายมาเป็นฝ่ายถูกนี่น้อยมากส่วนฝ่ายฝ่ายโจทย ชนะฝ่ายจำเลยเนี่ยแล้วฝ่ายจำเลยเป็นคนผิดเนี่ยมีมีมอัตราสูงมากแบบเทียบกันไม่ได้เนี่ยแต่เราก็มั่นใจว่ายกเว้นคดีนี้นะคดีนี้มันจะต้องเป็นหนึ่งในนั้นที่ฝ่ายจำเลยชนะผมก็ตอนนั้นผมก็พูดแบบนี้อยู่นะฮะเรื่องนี้มันแปลกมันอาจจะมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงก็ได้พี่มหานะครับบอกว่าเพราะว่า,วา เพราะมีอะไรที่สงสัยเช่นเวลาโทรศัพท์คำบอกเล่าของชาวบ้านญาติใกล้เหตุการณ์ไม่ถูกสงสัยเลยใช่เป็นคดีเดียวครับแม่ม,มันมันมันได้ใจจริงๆนะไม่มีใครถูกสงสัยเลยมันได้ใจมากและไม่มีการเปิดรู้สาธารณะไม่รู้ ของบุคคลทั้งสามบ้านเลยว่าผลที่มันมีความชัดเจนเนี่ยมีผลสอบสวนเป็นยังไงบ้างเขียนไปเอกสารนะครับเราจะได้รู้นะครับคุณจิรภาภพบอกว่าได้เงินจากบริจาคก,ก็ต้องหมดกับแพ้คดยียืดให้หมดเลยเออนะว่ามันไม่ทันแล้ว,ว่าขายผ้าเนี่ยขายผ้าคงไม่ได้เท่าลุมพล ลุงพลขายนะครับผลิตภัณฑ์ของมนโอห์มทรัพย์อีกคนหนึ่งขายผ้าแต่ถ้าคุณเจอแบบลุงพลนะคุณขายผ้ายังไงก็ไม่มีค่าทนายนะครับ<อ>เพราะบารมีมันต่างกันบารมีต่างกันนะครับสตดีครับคุณเป็นสีครับคุณนัดครับผมนะฮะคุณหมหาบอกว่าสตสีแอโอนะครับ และแอดแสงนะครับผมนะฮะตอนนี้สามสี่สิบสามนพยานอับโดยปกตินะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยปกติความสำคัญอยู่ที่ไฟโจทย์ไฟโจทย์กับมีอะไรที่แปลกๆก็คือมีการถอนถอนออกมีการถอนออก แล้วก็มีการเลื่อนกันเรียกว่าจ้าระวัดเลยนะครับไม่น่าแปลก,กใจมากแปลกใจมากนะครับเบิกทั้งหมดแล้วสี่สิบกว่าปากแต่ในสี่สิบกว่าปากเนี่ยทันนายเขายืนยันแล้วว่าทําให้คดีนี้ไม่มีไม่มีคนร้ายนะครับเราก็ต้องเชื่อเนาะนะครับ จำอาทนายฝ่ายโจท์ควรจะโดนฝ่ายจำเลยไปข่มขู่แต่ประธานโทษครับพยานฝ่ายโจทผู้ที่เอาใจช่วยโจทกลับมาแขวนมาด่ามาแขวนมาด่านะครับกลับมาแขวนมาด่าพยานฝ่ายอ่าฝ่ายโจทยพยานฝ่ายโจทคนหนึ่ง ผู้คนสนับสนุนฝ่ายโจทย์ออกมาด่ามาขู่ว่าทําไมต้องไปโกหกในชั้นศาลร,รู้ไหมว่ามีความผิดอ่ามีบทลงโทษแบบไหน,นเป็นต้น <c oughs> นะตลกดีนะะตลกดีนะ <c oughs> ผู้สนับสนุนฝ่ายโจทย์มาข่มขู่พยา,ยานฝ่ายโจทหาว่าฝ่ายโจทย แต่ให้ให้การเป็นประโยชน์ต่อจำเลยงงมุกนี้มากเลยนะครับงงมุกนี้มากนะมีหนำซ้ำครับพอพยานฝ่ายจำเลยเปิดเบิดอเปิดตัวมาเรียกว่าฮือฮาเลยฮือหายอมรับไม่ได้ยอมรับไม่ได้ไไดโดนค่มขู่อีกโดนค่มขู่อีกนะ เออนะะตอนนี้ฝ่ายโจทย์เตรียมหาหลักฐานใหม่เพื่อจะยื่นอุทธร่วงหน้าผมละคำคือเขาไม่เคยปรึกษากันนะนะัคุณนัดนะเขามีความคิดคนละอย่างแล้วแต่ใครจะพูดแสดงว่าคิดเพื่อพูดเพื่อคอนเทนต์ครับก็บอกแลยว่าการอุทธรณ์เนี่ย เขาไม่รับหลักฐานใหม่ขายขี้หน้ามากเลยนะขายขี้หน้ามากนะครับอืมแปลกดีนะระดับนั้นยังไม่มีคนให้คํำแนะนาเลยเหรอแล้วขาผมงงมากครับผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเพราะว่ามีคนเล่าว่าดำเนี่ยเป็นคนถามทนายทนายร่วมนะครับ ว่าถ้าจะอุทธร์เนี่ยต้องเตรียมหลักฐานอะไรบ้างไหนใครได้ยินตรงนี้คนหนึ่งนะฮะใครได้ยินตรงนี้คนหนึ่งหน่อยเออพอๆกันเลยฮนะพอๆกันอคนถามนะครับแล้วก็ไอคนอยู่คนอ่าคนไหลคนไหลก็ยังมาพูดเรื่องนี้อยู่ หาหลักฐานใหม่คือจะเอาหาไปถึงไหนเนี่ยเออมันต้องมีภูมิความรู้นิดนึงเมื่อฟังเรื่องนี้ตลอดมาแล้ว,ลวก,ก็พูดห้านแล้วก็พูดหลายครั้งแล้วนะครับว่าการอการการอุทธรณ์นั่นแหะก็คือเอาข้อมูลหลักฐานเดิมทั้งหมดไปพิจารณานะครับแค่นั้นเองนะครับพูดแล้วอายแทนนะ ไอแทนก็นเหล่านั้นเนาะนะไหนไหนคุณบอกว่าคุณถามทนายท่านบอกว่าหรือว่าทนายอาจจะเห็นแล้วว่าผิดเขาก็อาจจะแนะนําไปแล้วว่าไม่ได้เนาะนะครับโอเคขอบคุณมากครับสี่สิบเจ็ดเนาะนะครับผมรู้สึกง่วงนอนแล้วขอบคุณมากครับสี่ร้อยี่สิบแปดนะครับสามร้อยห้าสิบสามร้อห้าสิบแปดนะครับแล้วก็สี่ร้อยี่สิบหกขอบคุณมากครับผมจะย้าเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพูดต้องเกี่ยวกับว่าเมื่อลงพลไม่ได้ฆ่าแล้วใครฆ่าเราไม่ได้มาหาผู้ร้ายนะครับแต่เรามาสกิดสกิดส,ก,ดสกิดบางอย่างนะสกิดบางอย่างให้ตกให้มันมีมีอารมณ์ร่วมนิดหนึ่งนะครับสกิดบางอย่างนะครับเพื่อทําให้พวกเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมาถึงมันมาใกล้แล้วอะทางเดินมันมาใกล้ใกล้พวกเราแล้วนะนะแบบนี้นะ ก็ขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับที่มาช่วยอาจารย์นะครับไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเลยนะครับหลังจากนี้ถ้าแอดโอ๊ตจะขึ้นหรือแอดปุ้ยแอดแสงจะขึ้นนะครับฝากไปดูแลไปให้กำลังใจด้วยนะครับผมนะครับผมว่าแอดแสงแอดปุ้ยมีเรื่องอะไรที่จะพูดกับเราเยอะๆให้ความรู้เยอะเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณ f c ที่น่ารักทุกคนนะครับขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรานาทุกประการนะครับ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้ผมสอนเต็มเลยนะครับถ้ามีเวลาผมก็จะลกขึ้นพิมเมียนะครับขอบคุณที่การมาดูพิมพ์เมียของผมนะครับซาธัวนะครับร้อเจริญเจริญนะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับผม